สวัสดีครับ นี่คือชุดว่ายน้ำครับ นะครับ ชุดว่ายน้ำเด็กผู้หญิงนะครับ นะครับ นี่คือน้ำเงินนะครับ นี่เป็นชุดน้ำสีน้ำเงิน สีชมพู ชมพูฟ้า เป็นอย่างนี้นะครับ <coughs> สีฟ้า สีน้ำเงิน ชมพู เนี่ย แล้วก็ อันนี้คือไซส์ นะ ประมาณนี้ ชมพู ชมพูฟ้า อันนี้ชมพู อันนี้น้ำเงิน นะครับ ก็ตรงนี้ปุ๊บ นะครับ แล้วก็ นี่คือตรงหน้าร้าน นะครับ ก็นี่ ก็จะส่งอะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้ นี่คือการ นะครับ การแนะนำสินค้าอะไรเงี้ยครับ นี่ อืม ประมาณนี้ นี่คือรีวิวนะครับ สิบเก้า คน สิบเก้าราย สิบเก้า คนแล้วกันนะครับ นะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงนั้นนะครับ นี่รีวิว
ชาวโลก ก็บอกว่า we must find ต้องหาคำ เจอครับนะบรรทัดต่อมาก็เป็นบุชคนเดิมนะ ก็บอกว่าทางอิรัก และชาวโลก ก็บอกว่า
เนี่ยประมาณนี้
เอาเร็วเอาใหม่เมื่อกี้โอ้ไม่ได้กดบันทึกเลย
มึงเอาเมาส์อย่าเพิ่ง คนหมาจะคาดแล้วอะ
ฮะ ไม่เป็นไร
มอบมอบมอบ
มาเร็ว เอาเร็วเอาใหม่เมื่อกี้
นะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ ครับก็ประมาณอย่างนี้นะ สีชมพู สีฟ้าก็เป็นอย่างนี้ นี่ นี่ประมาณนี้ครับชมพูนะครับ นี่ชมพู นี่ นี่ ครับ นี่ประมาณนี้ ครับ นี่ ประมาณนี้ครับถ้าสีชมพูจะเป็นอย่างนี้ สีฟ้าจะเป็นอย่างนี้ ครับ นะครับ นี่ชมพู ฟ้าประมาณนี้นะครับ ชมพูก็ เนี่ยสีฟ้าจะเป็นอย่างนี้ สีชมพูจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็เนี่ยชุดอย่างนี้ครับ ชมฟ้า ชมพูกับฟ้าเนี่ยครับ นี่สีฟ้าจะเป็นอย่างนี้ สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงิน แล้วก็คล้ายๆเหมือนข้างบนเนี่ย นี่ เป็นอย่างนี้ นะครับ หมดแล้ว นี่คนที่แนะนำครับเขาซื้อแล้วอะไรเงี้ย ครับ อืม พอใจอะไรเงี้ย คอมเมนต์ อืม ประมาณนี้ นะครับ นี่ห้าดาว นี่คือคอม นี่ก็คือคอมเมนต์ เนี่ยรูปถ่าย วิดีโอ ที่คนมีรูปถ่ายวิดีโอก็มีประมาณหกคน ประมาณ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือรวมห้าดาวนะ ระดับห้าดาว ก็สวยดีเหมือนกัน นะ ก็มีเพียงเท่านี้นะ ก็เวลาจะซื้อก็ กดเพิ่มสินค้า เพิ่มไปที่รถ มันจะอยู่ข้างบนนะ กดติ๊ก แล้วก็กด อันนี้ครับ ถ้าคุณมี อ่า มีการเก็บเงินปลายทาง แล้วก็มีบัตรเครดิต เพิ่มเอาเอง แต่ถ้าเป็นบัตรเครดิตก็เพิ่มอย่างเงี้ย อ่า ประมาณนี้ครับ บัตรเครดิต นะ Mobile Banking ในธนาคารเลือกเอาเองได้เลยครับ นี่ Mobile Banking อยู่ข้างล่าง นี่กดยืนยันปุ๊บ ชำระเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม หรือโอนผ่านบัญชีนะครับ เก็บเงินปลายทางก็คลิกอย่างนี้ก็กดสั่งสินค้าได้เลย ส่งสินค้า แล้วก็จะเป็นกำหนดของเขานะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ากดซื้อก็ซื้อตรงนี้ อ่ากดซื้อสินค้าปุ๊บ มันจะขึ้นก็เหมือนอันนั้นนะครับ กดซื้อสินค้ามันจะขึ้นปึ๊บ เก็บเงินปลายทางอะไรเงี้ย บัตรเครดิตก็เหมือนอย่างนั้นครับปึ๊บ Mobile Banking นี่ นี่เป็นอย่างนี้ครับ นะครับโอนผ่านบัญชีก็ได้ แล้วก็ขึ้นในมือถือนะครับชำระเงิน แล้วก็นี่เก็บเงินปลายทาง ถ้าเป็นบัตรเครดิตก็อย่างนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนนะนี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่งได้เลย ถ้าเก็บเงินปลายทางเก็บเงินปลายทาง ส่งสินค้าได้เลย สั่งซื้อได้เลยนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม